จัดให้สิบตัวสายซิ่งลูกค้าสำหรับวัยรุ่นนิวเชฟนะคะวันนี้จัดไปแบบว่าทรงยีราฟแคระนะคะ แต่งซิ่งดิฟฟี่วัดบูทอซิ่งนะคะ มาครบหมดเลยนะ เครื่องเดิมๆนะคะ ลูกค้านะ ถ้าเกิดทำมาก็จะ remap นะคะ ลูกค้าให้แรงไปกว่าเดิมนะ คันนี้นะคะเป็นปี ยี่สิบ ลูกค้าคะเปิดราคาขาย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท งวดตลอดสัญญา หกพัน เท่านั้น เริ่มต้นฟรีดาวน์ลูกค้าค่ะคันนี้สีขาวนะคะกระจังหน้าไม่ต้องพูดถึงหล่ออยู่แล้วเท่อยู่แล้วนะคะคันนี้ ห้องเครื่องนะลูกค้าเนาะซ่องเดิมๆคันหน้าเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะคะ ระบบเบรก เอ บี เอส นะลูกค้านะ ล้อนะคะเป็นแม็กใบพัดนะคะ ลูกค้าแล้วก็นี่แต่งยีราฟแท้สติกเกอร์เจ้าของเดิมติดมาไม่ชอบเอาออกให้ คันนี้ลูกค้าไม่เพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะคะ ดีฟรีดีฟรีถึงชุดแล้วก็วัดบูธหนึ่งตัวเกียร์ดูราแม็กหก speed ระบบไฟฟ้านะลูกค้านะ body รถสวยๆนะคะ สี่ประตูสายครอบครัวนะคะ ลูกค้านี่ ข้างหลังก็แต่งท่อซิ่งมานะ เกียร์นิดเดียวนะคะ ดังทะลุเลยนะคะ ลูกค้าข้างหลังมีค้ำลงป้ายด้วยแล้วก็แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะจ๊ะ แผ่นเพจอยู่นี่นะคะ ลูกค้าซื้อขายได้ปกติไม่ใช่รถผีรถเถื่อนนะ ก็ท่านใดสนใจขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ลิงก์ไลน์เบอร์โทรไว้ก็ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างแล้วนะ ทักมาโทรเข้ามาดูรูปเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดได้เลยค่ะ